ครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอกับผมอีกตามเคยนะครับ <coughs> ไม่ได้ทำคลิปมาเป็นปีเลยนะครับ วันนี้นะฮะใครที่ ต้องการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะครับ จากเบอร์ที่เคยลงทะเบียนไปแล้วก็สมมุติว่าเพื่อนๆได้เบอร์ใหม่มาแล้ว แล้วต้องการเปลี่ยน นะครับ ต้องการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ในแอป เพื่อจะให้ลูกค้าติดต่อได้นะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเปลี่ยน ไปเปลี่ยนยังไงนะครับทำยังไงบ้างนะครับ อ่า ขั้นตอนแรกนะครับ เปิดเข้ามาในแอปก่อนนะครับ เปิดเข้ามาในในในแอปของ Grab Driver นะฮะพอเปิดเข้ามาในแอป Grab Driver เราจะเป็นหน้าจออย่างนี้นะฮะหน้าจอจะมีแผนที่นะครับ ซ้ายมือด้านบนนะครับ จะเป็นรายได้นะครับ ขวามือ ด้านบนนะครับ จะเป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ให้เราเนี่ยกดเข้าไปตรงรูปโปรไฟล์นะครับ เสร็จแล้วครับ ติ๊กเข้าไปตรงที่ชื่อชื่อของเราเองนะครับ พอติ๊กเข้าไปแล้วนะครับ เห็น เหมือนดินสอด้านบนไหมครับ ที่ติดด้านบนขวามือที่ ติดกับรูปเครื่องหมาย question mark หรือว่าอะไรเนี่ยนะครับ ตรงนี้รูปผมพูดถูกหรือเปล่า นะครับ กดไปตรงรูปดินสอด้านบนขวามือนะครับ กดไปเลยนะฮะเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้น หัวข้อด้านบนจะแก้ไขบัญชีนะครับ อันที่สองก็คือรูปโปรไฟล์นะครับ อันที่สามก็คือชื่อ อันที่สี่เบอร์โทรศัพท์อ่าเห็นตรงเบอร์โทรศัพท์ไหมครับ เบอร์โทรศัพท์ปุ๊บให้เพื่อนๆนะครับ ติ๊กเข้าไปนะครับ ตรงเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ใส่เบอร์ปัจจุบันเข้าไป นะฮะพอใส่เบอร์ปัจจุบันเข้าไปทาง ทางแอปทางแอปก็จะ ส่งเบอร์ส่งข้อความเข้าไปนะครับ สมมุติใส่เบอร์แล้วปุ๊บนะฮะกด กดถัดไปเสร็จปุ๊บมันก็จะส่งข้อความ เขาเรียกว่าอะไรข้อความ โอ ที พี เข้ามานะครับ แล้วเสร็จแล้วเบอร์โทรศัพท์เราก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ ง่ายๆเลยครับ เพียงเท่านี้เองครับทำตามนี้เลยนะครับผม โอเค นะฮะหรือเพื่อนๆอยากให้ทำอะไรนะครับ เม้นไปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ทำให้ดูนะครับนะครับ โอเค ไงกด กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะหา คลิป การเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นมาให้ดูด้วยนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์นะฮะกดไลค์ให้ผมด้วยกดแชร์ไว้ผมด้วยกดติดตามไว้ด้วยสั่นกระดิ่งไว้ด้วยเลยนะครับผม อ่าโอเคครับ ขอบพระคุณครับทุกๆคน สวัสดีครับ